โรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย กรุงเทพ โรงแรม 5 ดาวสุดหรู วอลดอร์ฟ แอสโทเรีย โฮเทล แอนด์ รีสอร์ท ในเครือฮิลตัน โดยนับเป็นโรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย แห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่รู้จักกันดีในด้านการให้บริการโรงแรมหรือรีสอร์ทที่หรูหรา แฝงไปด้วยเสน่ห์ของแต่ละสถานที่ ความมุ่งมั่นในการให้บริการเฉพาะบุคคลที่เหนือระดับ ที่โดดเด่นด้วยการให้บริการที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดในรูปแบบ True Waldorf Service โดยวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย มีโรงแรมที่ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก
เอกลักษณ์ของโรงแรมวอลดอร์ฟนะคะ ตัวอาคารโรงแรมจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกแมกโนเลียค่ะ ซึ่งดอกแมกโนเลียจะเป็นชื่อของบริษัทแมกโนเลียจำกัดผู้ที่เป็นเจ้าของค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของโรงแรมนี้นะคะ คืออาคารชั้นที่ 55 56 57 เป็นพื้นที่ตั้งของห้องอาหารและบาร์ โดยรับการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังมาจากนิวยอร์กค่ะ โรงแรมวอลดอร์ฟนะคะ จึงเหมาะสมกับแขกหลายประเภทค่ะ เพราะโรงแรมมีความหรูหราและมีการบริการพิเศษที่ครบครันค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามสถานที่ตั้งนะคะ โรงแรมวอลดอร์ฟจึงจัดเป็นโรงแรมใจกลางเมืองค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่านราชดำริราชประสงค์ค่ะ แล้วก็มีการเดินทางที่ง่ายสะดวกสบายใกล้ BTS ค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามจำนวนห้องพัก โรงแรมวอลดอร์ฟมีจำนวนห้องพักทั้งหมด 171 ห้องค่ะ ดังนั้น ถ้าเกิดแบ่งตามสมาคมโรงแรมไทยจะจัดเป็นโรงแรมขนาดปานกลาง ที่จัดเก็บข้อมูลโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ โรงแรมวอลดอร์ฟจะจัดเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามระยะเวลาที่ลูกค้าเข้าพัก ถึงแม้โรงแรมวอลดอร์ฟจะมีห้องพักสำหรับระยะยาว แต่ว่าโรงแรมก็จะเน้นเป็นห้องพักชั่วคราวมากกว่าค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามระดับความหรูหรา โรงแรมวอลดอร์ฟจะมีห้องทั้งหมด 9 ประเภทค่ะ มีห้องดีลักซ์ ห้องแอสโทเรียสวีท ห้องวอลดอร์ฟสวีท และห้องรอยัลสวีทค่ะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในห้องพัก โรงแรมวอลดอร์ฟจะเป็นโรงแรมประเภทชั้นเยี่ยม หรือโรงแรมระดับ 5 ดาวค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามระดับการให้บริการ โรงแรมวอลดอร์ฟจะเป็นการให้บริการแบบดีเยี่ยมค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามลักษณะเจ้าของกิจการ โรงแรมวอลดอร์ฟจะเป็นโรงแรมเครือข่ายเชนในเครือของฮิลตันค่ะ ประเภทของโรงแรมแบ่งตามวัตถุประสงค์ โรงแรมวอลดอร์ฟจะเป็นโรงแรมที่ผสมผสานวัตถุประสงค์ในการเข้าพักค่ะ
การพิจารณาการก่อสร้างเกี่ยวกับโรงแรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบผังเมืองรวมของจังหวัดว่าพื้นที่ที่คุณจะไปก่อสร้างโรงแรมนั้น ว่าผังเมืองนั้นมีข้อห้ามใดๆหรือไม่ คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบผังเมืองใหม่ที่มีการอนุญาตให้ทำธุรกิจโรงแรมได้ที่กรมโยธาธิการผังเมืองค่ะ โรงแรมเป็นอาคารควบคุม การก่อสร้างจึงต้องเป็นไปตามข้อบังคับ กฎของกระทรวง ว่าด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยของผู้ใช้และตัวอาคาร
ปฏิบัติของพนักงานโรงแรมวอลดอร์ฟ โรงแรมวอลดอร์ฟมีชื่อเสียงทางด้านการบริการอย่างมีคุณภาพ มีพนักงานที่เป็นมิตรและเอาใจใส่ ซึ่งวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย กรุงเทพคงมาตรฐานเหล่านั้นไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พนักงานที่นี่มีการ บริการต้อนรับ 24 ชั่วโมง และมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลา มารยาทของพนักงานโรงแรม โรงแรมไวดอฟเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวจึงวิเคราะห์ได้ว่า พนักงานของโรงแรมไวดอฟมีความพร้อมในการทำงานและเอาใจใส่ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง มีบุคลิกภาพที่ดี มารยาทที่ดี และการแต่งกายอย่างเหมาะสม มีการต้อนรับอย่างอบอุ่น พูดจาไพเราะ มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
การจัดการบริการห้องพัก การบริหารงานส่วนหน้า พนักงานโรงแรมวอลดอร์ฟนั้นจะต้องมีคุณสมบัติเป็นคนที่มีทักษะการพูดและเขียนภาษาต่างประเทศได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความรู้พื้นฐานรอบด้าน และมีประสบการณ์ทำงานในโรงแรมลักชัวรี่ บริหารงานแม่บ้าน ห้องพักทุกห้องมีความสะอาดเรียบร้อย เป็นไปตามมาตรฐานโรงแรม 5 ดาว เนื่องจากพนักงานแผนกแม่บ้านนั้น มีประสบการณ์ในการทำงานและได้รับฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี ประเภทของห้องพักแบ่งได้ดังนี้ 1. ห้องพักสตูลัก 2. ห้องชุด และ 3. ห้องพักสำหรับผู้พิการ ระบบการจัดการประเภทของราคาห้องพัก โรงแรมวอลดอร์ฟนั้นมีส่วนประกอบของราคาดังนี้ 1. ราคาห้องพักที่รวมค่าภาษีและค่าบริการแล้ว 2. ราคาห้องพักที่รวมค่าภาษีและค่าบริการ รวมทั้งอาหารเช้าไว้ในราคาห้องพัก ซึ่งทางโรงแรมเลือกราคาที่เหมาะสมกับห้องพัก
ห้องอาหาร Front Room ห้องอาหารหลักของโรงแรมเมนูสไตล์นอร์ดิกไทย ที่ผสมผสานรสชาติอาหารในแถบยุโรปเหนือและไทยได้อย่างลงตัว โดยเสนอเสน่ห์ของอาหารไทย 8 รสชาติผ่านอาหารจาน ห้องอาหารเดอะบราสเซอรี่จะเน้นเสิร์ฟอาหารและขนมหวานสไตล์ฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่ พีค็อกอัลเล่ เลาจน์บริเวณล็อบบี้ชั้นบน ที่ให้บริการชุดชายามบ่ายและอาหารว่าง มีเมนูขนมอบโฮมเมดและเครื่องดื่ม ห้องบลูแอนด์แบร์ หนึ่งในห้องอาหารหลักของโรงแรม ให้บริการอาหารย่างและอาหารทะเล ให้เลือกปิ้งย่างอบหรือรมควันตามชอบ มาครีเอทเมนูเฉพาะ
ด้านบัญชีและการเงินรายได้หลักในส่วนใหญ่มาจาก ค่าห้องพัก ค่าบริการอาหารเครื่องดื่ม ค่าเช่าพื้นที่จัดเลี้ยง และบริการอื่นๆ เช่น ค่าสปา ค่าบริการรับส่งไปถึงสนามบินค่ะ จากทางโรงแรมมีกลุ่มลูกค้าที่ต่างกันนะคะ จึงมีช่องทางการชำระเงินห้องพักที่หลากหลายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต่างกันค่ะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ เป็นการมอบการบริการแบบส่วนตัว ดีเลิศปราศจากคู่แข่ง โดยผ่านพนักงานคอนเซียร์จส่วนตัวค่ะ
บทที่ 8 การจัดการการขายและการตลาด Waldorf Astoria Bangkok นะคะ เป็นหนึ่งในโรงแรมของเครือฮิลตัน ซึ่งเครือฮิลตันหรือบริษัทฮิลตันเป็นบริษัทชั้นนำในด้านการบริหารจัดการโรงแรม และโรงแรม Waldorf Astoria Bangkok นะคะ จะสามารถเข้ามาเติมเต็มและยกระดับกรุงเทพให้เป็น Luxury Destination หรือเป็นสวรรค์ของผู้เดินทางโดยสาย Luxury นั่นเองค่ะ และทางโรงแรม Waldorf Astoria Bangkok นะคะ ยังโปรโมทโรงแรมผ่านทางเว็บไซต์ของโรงแรม และยังสามารถสำรองห้องพักของโรงแรมนะคะ ในเครือ Waldorf Astoria ผ่าน www.astoria.com หรือสามารถสำรองห้องพักได้อีกช่องทางหนึ่งคือทาง mobile app ก็คือ Hilton Honor นะคะ และยังสามารถติดตามข่าวสารของโรงแรม Waldorf Astoria นะคะ ได้ผ่าน Twitter Facebook หรือเพจโรงแรมนั่นเองค่ะ
ระบบวิศวะในโรงแรมก็จะมีระบบน้ำใช้และระบบระบายน้ำทิ้งในโรงแรม ระบบระบายอากาศก็จะมีระบบความร้อนและระบบปรับอากาศในโรงแรม ระบบไฟฟ้าและไฟฟ้าแสงสว่างในโรงแรมก็จะแบ่งเป็น2ระบบก็คือ ระบบการกระจ่ายกระแสไฟฟ้า เช่นปลั๊กไฟภายในห้องพักและระบบ ไฟฟ้าแสงสว่างคือสวิตช์ไฟใช้สำหรับการเปิดไฟเป็นต้นครับ ระบบความปลอดภัยทางวิศวกรรม และระบบสุดท้ายก็คือระบบสารสนเทศในธุรกิจโรงแรมครับ จากการด้านสิ่งแวดล้อมของโรงแรมเกิดจากบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด ได้ร่วมเป็นพันธมิตรของ Hilton หนึ่งในโครงการของบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด คือ Magnolia ราชดำริบูเลอวาร์ดได้พัฒนาโครงการเพื่อรับรองมาตรฐาน LEED หรือ Leadership in Energy and Environmental Design จากสหรัฐอเมริกา มาตรฐานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงานที่เข้มงวดที่สุดของโลก ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงปัจจัยหลักทั้งในเรื่องแสงแดดความร้อนอากาศและการใช้น้ำในโครงการ จึงนำโซลูชันต่างๆ มาใช้ยกระดับประสิทธิภาพในเรื่องเหล่านี้ ทั้งการใช้กระจกแบบ IGU และใช้ Sun Shading เพื่อช่วยลดความร้อนในห้องใช้ระบบน้ำทำความเย็นในท่อ ซึ่งจะไม่ปล่อยความร้อนออกมานอกอาคารครับ
การจัดการด้านความปลอดภัย มาตรฐานด้านความปลอดภัยในโรงแรม 1. กุญแจระบบคีย์การ์ด 2. กล้องวงจรปิด 3. พนักงานรักษาความปลอดภัย 4. สัญญาณเตือนไฟและเครื่องดักจับควัน 5. ไฟสำรองฉุกเฉิน 6. คู่มือปฏิบัติสำหรับฉุกเฉิน 7. ตู้นิรภัยหรือตู้เซฟ 8. ระบบคีย์การ์ด ที่ขึ้นลิฟต์ 9. ทีมผจญเพลิง 10. เส้นทางอพยพ 11. อุปกรณ์ดับเพลิงหรือถังดับเพลิงนั่นเองค่ะ
การจัดการคุณภาพบริการ Service พนักงานจะคอยช่วยเหลือในด้านปัญหาต่างๆ ของผู้ใช้บริการ Hospitality พนักงานจะคอยเอาใจใส่และดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง บุคลิกภาพพื้นฐานของพนักงานโรงแรมวอลดอร์ฟนั้น พนักงานโรงแรมจะมีการฝึกฝนให้ปฏิบัติตัวต่อผู้ใช้บริการอย่างถูกต้อง และมีมารยาทที่ดีค่ะ คุณลักษณะของพนักงาน พนักงานของโรงแรมนั้นจะต้องมีการแต่งกายที่ถูกต้องสะอาดและเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา รู้จักกาลเทศะ และมีการให้บริการอย่างเต็มใจตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มนุษยสัมพันธ์ พนักงานโรงแรมวอลดอร์ฟนั้นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อแขกค่ะ ทั้งการพูดจาที่อ่อนโยน การวางตัว การดูแลเอาใจใส่แขกตลอด 24 ชั่วโมง มีความร่าเริงสดใส มีชีวิตชีวาค่ะ
ข้อดีของโรงแรมวอลดอร์ฟแอสโทเรียกรุงเทพนะคะ เป็นโรงแรมที่ตอบโจทย์กับแขกทุกประเภท มีการเดินทางที่ง่ายสะดวกสบาย อยู่ใจกลางเมือง ห้องพักมีความหรูหรา และโรงแรมเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวค่ะ โรงแรมมีการสร้างตึกและสถาปัตยกรรมที่สวยงาม มีความผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปด้วย อีกทั้งยังมีการออกแบบอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีระบบความปลอดภัยหนาแน่นและมีพนักงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และโรงแรมมีแอปพลิเคชันและเว็บไซต์เป็นของตัวเองในการจองห้องพักล่วงหน้า รวมถึงการทำโปรโมชั่นต่างๆ ข้อเสียของโรงแรมวอลดอร์ฟแอสโทเรียคือ เนื่องจากห้องพักมีราคาที่สูง จึงไม่ตอบโจทย์สำหรับแขกที่จะมาเข้าพักหลายวัน หรือแขกที่มีงบจำกัด และด้วยความที่ตึกของโรงแรมสูงมาก ทำให้เกิดการบดบังทัศนียภาพของพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งยังทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เพราะพวกนายทุนต้องไปซื้อพื้นที่แถวนั้นเพราะว่าทำเลดี ทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นไม่มีพื้นที่ทำมาหากิน ในเรื่องของพนักงาน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนกะพนักงานตามเวลา หรือไม่มีการดูแลเอาใจใส่พนักงาน ทำให้พนักงานขาดประสิทธิภาพในการทำงาน ข้อเสนอแนะคือ อยากให้ทางโรงแรมวอลดอร์ฟแอสโทเรียมีการทำโปรโมชั่นที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดลูกค้าหลาย ๆ ระดับ ไม่เพียงแต่สำหรับนักธุรกิจ หรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่กระเป๋าตังค์หนักเท่านั้น ในเรื่องของพนักงาน ควรมีการอบรมพนักงานสม่ำเสมอ และควรมีการดูแลเอาใจใส่พนักงาน ให้โบนัสสิทธิพิเศษ หรือรางวัลแก่พนักงาน เพื่อที่พนักงานจะได้มีขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป และอยากให้ทางโรงแรมเปิดห้องอาหารที่บุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงได้ง่าย แบ่งห้องอาหารให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของแต่ละกลุ่ม มีการตรวจสอบระบบความปลอดภัยในโรงแรม และความพร้อมของอุปกรณ์ในการใช้งานในกรณีฉุกเฉินอยู่สม่ำเสมอค่ะ